เอาขึ้นเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เจอกับเป้ เดิมนะคะ ที่สินเซ็นเตอร์สาขาระยองของเรานะคะ เป็นสินชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขาที่ 3 แล้วนะคะ ของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เป้จะพาดูกระบะหลาย ๆ คันเลยนะคะ ก่อนที่ เบอร์โทรของสินชัยนะคะ นี่เลย 089-969-5577 นะคะ 089-969-5577 CHAI ตามด้วยเลข @SINCHAI ตามด้วยเลข1นะคะ สินชัย 3 สาขาชลบุรีระยองเนาะหรือจะติดต่อเป้โดยตรงก็ 061-947-0024 นะคะ 061-947-0024 นะคะ มีอะไรก็หาเป้โดยตรงได้นะคะช่วยทุกเคสนะ มีอะไรปรึกษากันได้นะคะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหม อาชีพ ตั้งออกได้ไหม ขายของตลาดนัดออกได้ไหม ของเราออกได้ นะคะ ดอกเบี้ยเริ่ม จุด89 นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดกันเลยนะคะสำหรับ รถที่เป้จะเอามารีวิวนะคะ แล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้แถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันนะคะ คันแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้คนถือกล้องก็จะเบอร์เบอร์หน่อยนะ เพราะว่าไม่มีคนถือแป๊บหนึ่งนะ ก่อนอื่นเป้ฝาก เดี๋ยวค่อยถือก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ คันแรกนะคะจะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ ปี 2010 2017 นะคะ สีเทาดำนะคะ ตัวนี้สีเทาดำนะคะ ปี 2017 นะคะสำหรับ Revo ตัวนี้นะ ปี 2017 ขนาดเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ เป็นตัว E p i l a n e r นะคะ เป็นตัว E p i l a n e r ตัวยกสูงของเรานั่นเองนะคะสำหรับ Revo ตัวนี้นะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ Revo คันนี้ปี 2017 นะคะ ปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,900 นะคะ 469,900 นะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในของเรานะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ วิทยุ MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ เกียร์ manual 6 speed นะคะ ตัวนี้เกียร์ manual 6 speed เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีน้ำตาลนะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ มี ABS Airbag คู่หน้า 2 ใบนะคะ ตัวนี้ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ระบบไฟฟ้ารอบตัวคันเลย ที่สำคัญเปิดแคปได้นะสำหรับ Revo ปี 17 คันนี้นะคะ ใครอยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติมหรือรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็ add ไลน์ของเราได้เลยนะคะไลน์ของเราอยู่ด้านบนนะคะ @SINCHAI ตามด้วยเลข1นะ @SI เลข1นะคะ รูปทัก inbox หาเราหรือว่า add ไลน์ 061-947-0024 นะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะไลฟ์สู้แดดกันไปเลยนะคะ โอเคมาดูคันต่อไปนะคะ คันต่อไปจะเป็นนิสสันนาวาร่านะคะ ตัวนี้ปี 2013 นะคะ จะเป็นตัว Double Cab นะคะตูนะสำหรับนิสสันนาวาตัวนี้นะคะ ตัวยกสูงนะคะ ปี 2013 นะคะ ราคาไม่แรงอย่างที่คิด พาชมรอบๆก่อนนะ อาจจะพาชมได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันแคบนิดนึง คันนี้จะเป็นตัว EL แกนไทเทเนียมนะคะสำหรับนาวาร่าตัวนี้นะคะ เป็นตัว EL แกนไทเทเนียมนะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับปี 2013 นะคะ ตัวยกสูงนะคะ มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยจากศูนย์จากโรงงานเลยนะ ที่สำคัญมีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเดิมๆเลยนะคะ4ประตูตัวนี้ราคาไม่แรงนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันนะ ภายในคันนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ วิทยุ FM MP3 ใช้ได้ปกตินะคะ ตรงนี้เขาก็จะแต่ง Kevlar มาแล้วนะคะ แต่ง Kevlar ติด Kevlar มาให้เนาะแล้วก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะแอร์แบ็กคู่หน้า 2 ใบ นะ สำหรับนิสสันตัวนี้นะคะ ปี 2013 นะคะ ราคาอยู่ที่ 339,900 นะคะ 339,900 นะ เครดิตดีจัดฟรีดาวได้นะคะ ตัวนี้มีค่าใช้จ่ายใน 2,000 บาทนะคะ ใครอยากได้คันนี้แคปรูปแคปหน้าจอทัก inbox ได้เลยนะคะ โอเคไปดูคันต่อไปนะ คันต่อไปก็ ซูบิชิไททันนะคะ ปี 2 นี้ปี 2012 สีน้ำตาลนะคะ ไททันแคปนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานรถเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้สีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะ สำหรับไททันแคปคันนี้นะคะ เป็นตัว GLS พัดนะคะ GLS พัดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ VG Turbo นะคะสำหรับไททันคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง DDI นะ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนหรือรูปถ่ายตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักไลน์หรือว่าโทรหาเป้ได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ นะคะสำหรับไททันตัวนี้ปี 2012 นะคะ ราคาอยู่ที่ 339,900 นะคะ 39,900 นะคะ นี่เลยภายในของเขานะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะคะ ก็จะมีหน้าจอนะคะ วิทยุ FM MP3 ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ที่สำคัญ มีแอร์แบ็กคู่หน้า 1 ใบนะ ตัวนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้า 1 ใบนะคะ ระบบ อยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมข้อมูลตรงไหนรูปถ่ายตรงไหนเพิ่มเติมก็แจ้งเราได้เลยนะ หรือว่าอยากชมรถเก๋งหรือรถยี่ห้อไหนก็แจ้งเป้ได้เลยนะ เรามีรถหลายยี่ห้อนะคะ โอเค ไปดูคันต่อไปได้เลยค่ะ คันต่อไปนะคะจะเป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ ปี 2007 นะคะ ใส่ล้อแม็กแต่งมานะคะ ตัวนี้ใส่ล้อแม็กแต่งมานะคะ ล้อแม็กแต่งขอบ เดี๋ยวเป้ดูขอบแป๊บหนึ่งเนาะ ล้อแม็กแต่งขอบ 16 นะคะ ตัวนี้สวยๆกันเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กแต่งนะคะสำหรับ Vigo Prerunner E ตัวนี้นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะว้ายสำหรับ Vigo ตัวนี้นะคะ ปี 2007 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งนะคะ ขอบ 16 นะคะ เดี๋ยวเป้พาไปชมภายในกันนะคะ ใครอยากได้คันนี้เคาะราคาแคปรูปไว้ได้เลยนะ ราคาถูกถูก ถูกจริง คันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะนะคะ แต่งเครื่องเสียงมานิดหน่อยนะ ตัวนี้แต่งเครื่องเสียงมานิดหน่อยนะคะ ดังกระหึ่มกระห่ำเหมือนกันแหละค่ะ นะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ ระบบไฟฟ้ารอบตัวคันเลยนะคะสำหรับ Vigo Cab ปี 2007 นะคะ Vigo Cab ปี 2007 เป็นตัว EP Runner นะคะ ตัวนี้เป็นตัว EP Runner นะคะ ราคาอยู่ที่ 289,900 นะคะ 289,900 นะคะ เครดิต แต่เต็มเลยนะคะ จัดได้เท่าตัว 208,000 จัดได้แน่นอนนะ ปะเดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปอยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติมตรงไหนก็พี่เป้รีวิวมาอยากได้เพิ่มเติมตรงไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเป้พาชมแล้วก็ส่งรายละเอียดทาง inbox หรือว่า ทางเบอร์โทรได้เลยนะ คันนี้ก็จะขยับมาอีกนิดนึง เป็นนิสสัน NP 300 นะคะ ปี 2018 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ปี 2018 นะคะ ตัวนี้ปี 2018 สีส้มนิดนิดนึง สว่างสว่างนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ดูกันเลย เดี๋ยวเป้พาไปชมภายในนะภายนอกอาจจะดูไม่ค่อยละเอียดนะคะ ก็ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ เป็น ตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะ เบาะผ้าสีครีม หยี่นะคะ ตัวนี้ 2018 ของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ จะได้มีเพื่อนเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ ภายในคอนโซลหน้าก็จะเป็นสี two-tone นะคะ สีครีม ตัดสีเทาตัดกับสีครีม ระบบไฟฟ้ารอบตัวคันนะคะ ที่สำคัญมีแอร์หลังนะคะคันนี้มีแอร์หลังเป็น Open Cab นะคะ Open Cab สามารถเปิด cab ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 349,900 นะคะ 349,000 ปี300 ปี 2018 ของเรานะคะ NP 300 ปี 2018 นะคะ อยู่ที่ 349,900 นะ พอละ พอละ เยอะละ วันนี้ เดี๋ยววัน นะคะ เดี๋ยวเป้ย้ำเบอร์โทรกันอีกทีนึงนะ พอดีเน็ตหลุดนะคะ เบอร์โทรของเรานะคะ 089-969-5577 นะคะ หรือจะเป็น ID Line นะคะ @sinchai ตามด้วยเลข1นะคะ @sinchai ตามด้วยเลข1นะคะ หรือจะเป็นเบอร์ส่วนตัวเป้ก็ 061-947-0024 นะคะ 061-947-0024 นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ วันนี้เป้ไปก่อนนะ อยากได้รายละเอียดคันไหนเพิ่มเติม add ไลน์ข้างบนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ